ก่อนพี่เข้าโรงพยาบาลเอกชนเนาะ มันก็ง่ายก็สะดวกแต่ว่า ยังไงล่ะ พี่อยู่ครั้งหนึ่งพี่จำที่ว่าพี่เป็นโรคเป็นโรคอะโรคที่เขากำลังฮิตเนาะโรคตอนนั้นมาใหม่ๆนะพี่โค โคโควิดมาใหม่ๆเนาะ พี่ไม่สบายมากจนพี่แบบ จะไหวไปเลยนะจะไหวไปเลย ก็เลยไปไปโรงพยาบาลเขาไม่ตรวจให้นะคะโรงพยาบาลเอกชน เขาไม่ตรวจให้นะพี่ก็เลยจำเลยพี่ไม่เอาแล้วพี่ก็ออกมาจากโน่นมาเลยนะ ไปออกเข้าของรัฐนะคะ เอกชนก็ดีดีเวลารักษาตัวก็ดีไปหาหมอก็สะดวกสบาย มันดีแต่ว่า ไม่รู้นะความจำของพี่มันความจำของพี่มันไม่ดีแล้วเนาะ เพราะว่าพี่ไปแล้วเขาไม่ตรวจให้พี่ไง พี่ก็มานอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะมาลมควันแบบ เอาเอาตุ่มอะไรดมอะไรประมาณนี้เนาะก็ดีขึ้นมาทุกวันนี้สวัสดีค่ะป้านัทยอมผ้าจาก คุณดาวเรืองนะคะปู่ยุทธเดินทางสวัสดีค่ะจากน้ำอ้อยนะคะส่งมสามสิบเก้าช่วงนี้ ได้เป็นก้อนหรือเปล่าคะ ถ้าป้านัทถ้าป้านัทห้าสิบห้า มันมีสองทางเลือกป้านัทสองทางเลือกนะคะ สองทางเลือกก็ได้นะคะ มันจะมีได้เป็นก้อนได้เป็นเราจะเป็นก้อนก็ได้แค่ยี่สิบยี่สิบใบเทาเนาะยี่สิบใบเทากว่าๆประมาณนี้เนาะ แล้วแต่อายุงานเรานะคะป้านัท เราต้องเอาไปประมวลเนาะมันจะมีมันจะมีแอปหนึ่งอยู่นะแต่ว่าวีไม่ได้โหลดหรอกแต่ว่า มันจะเข้าไปดูได้ว่าเราเราได้เท่าไหร่นะป้านัทนะมันจะเข้าไปดูได้นะคะ ว่า เราอายุงานเราเท่าไหร่จะเข้าไปดูได้ แต่วีดูแล้วของวีมันได้แค่สองกว่านะคะ วีก็เลยไม่เอาเอาไว้รักษาตัวนะ แต่ถ้าเป็นแบบจ่ายรายเดือนก็จะประมาณ หนึ่งใบเท่ากับสี่ใบแดงประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น สวัสดีคุณดาวเรืองจากปู่คนเดินทางนะคะ สวัสดีคุณดาวเรืองจากน้ำอ้อยนะคะช่างย้อมผ้าสวัสดีครับจากป้านงนะคะสวัสดีน้ำอ้อยจากป้านัทนะคะ สวัสดีป้านัทจากน้ำอ้อยนะคะ สวัสดีน้องแบงค์ จากป้านงนะคะพี่น้ำอ้อยบ้านๆน้องแบงค์สวัสดีครับยามเช้านะคะชมพู่สวัสดีค่ะชมพู่ ชมพู่น้อยมาบ้านพี่แล้วยินดีต้อนรับนะคะชมพู่น้อย สวัสดีค่ะแม่เสมอสวัสดีจากป่านงนะคะสวัสดีจ้าเพื่อนนงจากพี่นางอ่าจากยายน้องนะคะชมพู่น้อยสวัสดีจากป่านงนะคะ คุณชมพู่น้อยสวัสดีค่ะจากน้ำอ้อยนะคะสวัสดีน้องเสมอจากยายน้องนะคะสวัสดีชมพู่จากปู่นะคะสวัสดีจ้าเพื่อนเดินทางเพื่อนพวงแก้วจาก จากยายน้องนะคะสวัสดีน้องแบงค์จากชมพู่นะคะสวัสดีจ้าน้ำอ้อยจากยายน้องนะคะสวัสดียายน้อง จากน้ำอ้อยนะคะสวัสดีจ้าชมพู่จาก จาก ยายน้องนะคะเออพี่ไอ้ขอถามหน่อยพี่ไอ้ พี่ไอ้อ่าตอนพี่ไอ้ไปเอาอ่ะ พี่ไอ้ออกจากมสามสิบสามนานไหม เพราะว่าเขาจะประมวลเนาะ สวัสดีจ้าน้องปู่คนเดินป่า ชายกลางแห่งบ้านทรายทองจากยายน้องนะคะสวัสดียายน้องอีคิวจากน้องชมพู่นะคะสวัสดีน้องชมพู่จากพี่นางค่ะ น้องชมพู่ น้องแบงค์สวัสดีครับนะคะน้องแบงค์จับเด็กกินไปแล้วนะคะ สวัสดีเจ้านาง พี่อ้ายพี่อ้ายจับเด็กกิน พี่อ้ายจับเด็กกินไปแล้วนะคะสวัสดีเจ้านางจากยายน้องนะคะ สวัสดีนะพี่น้ำอ้อยจากชมพู่นะคะน้องซื้อไว้ค่ะส่วนที่จ่ายสามสี่ต่อเดือนเอาไว้ อืม ก็ได้ก็ได้นะคะก็ได้ แต่พี่เคยไปทำแล้วนะเคยไปทำที่โรงพยาบาลนะ พี่เจ็บมากเลยอะตอนที่ไปทำนะคะ พี่ก็ไม่นี่นะพี่ไปทำคลินิกเนาะทำคลินิกเอาทำคลินิกแล้วเราเบิกจ่ายได้นะคะ ปีละเก้าร้อยนะคะแต่ครบปีต้องรีบไปทำนะคะ แต่ประกันประกันก็มีนะคะประกันชีวิตก็มีนะ ประกันชีวิตก็มี แต่ว่าเราก็ มันก็หลายอย่างเนาะ มันก็ดีมันก็ดีเหมือนกันแหละแต่เวลาที่เราไว้นี่เราก็ไปนี่ได้นะคะแต่ว่าอย่างน้องอย่างน้องอายุยังน้อยนะไปเข้ามไปเข้ามสี่สิบเก้าเออมสามสิบเก้ามสามสิบสามก็ยังได้นะคะ เขาบอกว่ามีเทคนิคมีเทคนิคหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีแบบว่า อันนี้เนาะเทคนิคที่เขาที่กูรูเขาบอกมานะ ถ้าเรามีเพื่อนหรือมีพี่หรือมีอะไรที่ว่าเขาทำบริษัทอยู่ให้เขาจ้างเรานะคะ แล้วก็บอกว่าเราขอเราขอจ่ายเองเนาะจ่ายเอง เพื่อเพื่อที่จะไปเข้ามสามสิบเก้านะคะ ถ้ามีกำลังทรัพย์พอนะคะจ่ายเองแล้วก็ไปเข้ามที่สามสิบสาม ขออภัยนะคะพูดผิดจ่ายเองแล้วก็ไปเข้ามสามสิบสามนะคะ สามสิบสามห้าปีแล้วจะกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะคะจะคิดให้ เรทของมสามสิบสามนะคะสวัสดียายน้อง